CRKT M16 นะครับ ตัวนี้ก็ เรียกได้ว่าเป็นมีดที่มีรุ่นซอยย่อยนี้โคตรเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 01 02 03 04 ถ้านับรวมๆแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเกิน 20 รุ่นนะครับ รุ่นย่อยของเขา ตัวนี้ เป็น CRKT รุ่น M16 นะครับ 03 SS นะครับ ก็เป็นมีดไซส์ขนาด ประมาณใบยาวประมาณ 3.2 ถึง 3.5 นิ้ว นะครับ ผลิต Made in China ด้ามจับเป็นโลหะนะครับ ก็เหมาะกับใช้งานทั่วๆไปดีนะครับ ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นะครับ 1,500 1,600 ไม่ถึง 2,000 นะครับ สามารถซื้อได้ที่ร้านพี่กิตนะครับ กิตไนท์ออนไลน์นะครับ หรือว่า ร้านค้าตัวแทนอย่าง ดีดีไนท์หรือ Oversea เนี่ยก็ลองไปถามเขาดูนะครับ อาจจะมีนำเข้ามาบ้างนะครับ ระบบเปิดก็จะเป็น flipper เปิดเร็วนะครับ แต่ต้องกดแรงนิดนึงนะครับ เนื่องจากมัน บางที มันไม่ได้ลื่นมากเหมือน ball bearing เนาะระบบหมุนมันจะเป็น washer ที่เป็น ไนลอนนะครับ บวกกับแหวนที่เป็นทองแดงนะครับ เวลาเปิดก็จะ เนี่ยบางทีมันอาจจะไม่สุดนะครับ นี่ต้องใช้จังหวะและแรงกดนิดนึงนะครับ ในการเปิด ประมาณนี้ก็จะเปิดได้นะครับ ทรงใบมีด เป็นทรง spear point นะครับ สวยงามนะครับ เหมาะสำหรับทิ่มแทงเลยทีเดียวคมเนี่ย ดูบนพื้นอาจจะเหมือนขึ้นคมมา2ด้านนะครับ แต่จริงมีคมแค่ด้านเดียวนะครับ คือด้านล่าง นะฮะ ความยาวใบมีดก็จะยาวประมาณเดี๋ยวผมมาให้ดูนะ 3.5 นิ้วนะครับ 3.5 นิ้ว ถ้าวัดทั้งหมดเลยก็ 3.6 นิ้วนะครับ แต่ถ้าวัดแค่คมก็ประมาณ 3.5 ความยาวด้าม ก็จะประมาณ 4.5 นิ้วนะครับ ความยาวโดยรวม ประมาณ 8.1 8.2 นิ้วนะครับ 8.1 ถึง 8.2 นิ้ว ทรงใบมีดเป็นทรง spear point นะครับ ก็แหลมคมเฟี้ยวฟ้าวนะครับ ใช้งานทั่วๆไปก็ถือว่าโอเคนะ ตัดหั่นปาดเฉือน แต่มันจะเหมาะสำหรับการแทงมากกว่านะครับ ตัวนี้ นะครับ ระบบ เปิดก็จะเป็น flipper เปิดเร็วนะครับ นี่นะฮะ กด ฟึบ ระบบล็อกเป็น Frame lock นะครับ เนื่องจากด้ามจับของเขาเนี่ยเป็นโลหะนะครับ เป็น stainless steel ทั้งแท่งเลยนะ แล้วก็เสาะร่อง เสาะรูมาทำให้มันเบานะครับ น้ำหนักเบา เวลาจับถือก็จะประมาณนี้ เต็มไม้เต็มมือนะครับ ท่านใดที่หามีดทรงแบบ เล็กๆเรียวๆนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับตัวนี้ นี่ส่วน stud ตรงนี้ ใช้เปิด ไม่ได้นะครับ อาจจะได้แหละ แต่ว่าส่วนตัวผมมองว่ามันเปิดยากและลำบากนะครับ ก็ตีไปเป็นว่ามีระบบเปิดแค่ flipper แล้วกันนะครับนี่ฮะ ผมว่าการออกแบบของเขาเนี่ยน่าจะออกแบบมาให้สำหรับ หยุดใบมีดแล้วก็ค้ำใบมีดอย่างนี้มากกว่านะครับ เห็นไหม เนี่ย เอาไว้หยุดใบมีด ทั้งเปิดและปิดนะครับ เวลาเปิดมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ชึบนี่เห็นไหมเพราะว่ามันไม่ได้มีตัวค้ำใบมีดอย่างมีดรุ่นอื่นๆนะครับ อย่างเช่น เดี๋ยวขออนุญาตให้ดู เห็นไหมอันนี้ Ontario Rat Model 1 นะครับ ตรงนี้เวลาปิดมันก็จะมีค้ำอยู่อย่างนี้เนาะ นี่แล้วก็เวลาเปิด ชึบ นี่มันก็จะมาค้ำด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหม นี่แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ M16 จะไม่มี ก็คือใช้ตัว ที่เขาเรียกว่าคล้ายๆกับระบบ thumb stud เนี่ยเป็นตัวค้ำแทนนะครับ แต่ก็ไม่ได้สามารถ ใช้เปิดได้ด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะเปิดได้เลยแต่มันเปิดยากนะครับ นี่เห็นไหมก็จะใช้ตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ ด้ามจับเป็นโลหะนะครับ เป็น stainless steel ทำสีมาเป็นสีออก สีเงินเงินนะครับ สีเงินเงิน ตัวใบมีดเนี่ยจะมีการ ทำสัน นี่คล้ายๆกับ มีดของ แบรนด์ Spyderco นะครับ รุ่น Native รุ่นแรกนะครับ ที่ผมเคยมีนะ แบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ มีปั๊มโลโก้มานะครับ ไม่ใช่ปั๊มเป็น ยิงเลเซอร์มานะครับ CRKT Columbia River Knife นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง จะมีเขียนว่า Carson Design นะครับ ชื่อดีไซเนอร์ แล้วก็ชื่อรุ่นนะครับ M16 03 S นะครับ วัสดุใบมีดก็จะเป็น12C 27ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็น 12C 27 นะครับ ก็เป็นกลุ่ม ใบมีดที่เป็นเหล็กแซนด์วิชนะครับ stainless steel นั่นเองนะครับใช้งาน ทั่วๆไปได้นะครับ ก็ สักระยะหนึ่งมันก็จะหมดคมแล้วก็ลับคมขึ้นคมง่ายนะครับ ก็ไม่ได้เป็นเหล็กที่แข็งอะไรนะครับ นี่ แต่ดีไซน์นี่สวยมากๆเลยนะ เวลาพกกับพวก ไฟฉายหรือว่า multi-tool เนี่ยผมว่ามันดูหล่อมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ลอง ยกตัวอย่าง multi-tool ตัวหนึ่งที่ผมได้มานี่เดี๋ยวเอารีวิวด้วยนะครับตัวนี้ เนี่ย เวลาถ่ายรูปคู่กันมันก็จะดูแบบ หล่อๆหน่อยนะครับ ชึบ เหมาะสำหรับท่านใดที่ชอบมีดแนว โลหะนะครับที่เป็นชิ้นโลหะนะครับหรือ อุปกรณ์ EDC ที่มันเป็นเกี่ยวกับโลหะต่างๆไม่ว่าจะเป็น มีดที่เป็นมีดไทเทเนียมนะครับไฟฉายทองแดง อะไรพวกนี้นะครับคีมที่เป็นสแตนเลสหรือเป็นไทเทเนียมอย่างนี้นะครับน่าจะชอบนะครับ คลิปเหน็บสามารถย้ายได้4ตำแหน่งเลยนะ เดิมๆมาจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมก็ย้ายมาอยู่ด้านล่างเรียบร้อยนะครับเพราะว่าผมชอบพก ในลักษณะ ใบมีดทิ่มลงอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พับเก็บก่อน นี่ พกประมาณนี้นะครับกระเป๋าขวา คลิปเหน็บไม่ได้เป็น Deep Carry นะครับด้ามก็จะโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ถนัดซ้ายก็ย้ายมาฝั่งนี้ได้นะครับ ในกล่องเขาก็จะมีน็อตสำรองมาให้1ตัวนะครับน็อตสำรองมาให้1ตัว นะครับ นี่ สวยงามนะผมว่าเป็นมีดที่ไม่เกิน 2,000 ที่น่าเล่นเลยนะครับแต่ว่าอาจจะหาซื้อยาก หน่อยนะครับเท่าที่เห็นร้านที่เอามาขายก็มีร้านพิกิตร้านเดียวนะครับตอนนี้ นะครับท่านใดที่อยากได้อาจจะต้อง สั่งจากเว็บนอก ไม่ก็ ลองถามสั่งจากร้านตัวแทนที่เขานำมีดนอกมาขายอย่างเช่นพวก DD9 หรือ Oversea หรืออะไรพวกนี้นะครับอาจจะมีเข้ามาบ้างนะครับ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับถือว่าน้ำหนักเบาเลยนะ น้ำหนักเบานะครับคลิปเหน็บแข็งแรงนะครับ แล้วก็ยาวพกลึกได้นะครับ นี่ เปิดปิด ใช้งานง่ายนะฮะ นี่ แล้วก็เวลาเจอของลื่นๆอย่างเช่นเปียกเหงื่อหรือว่าเปียกน้ำ นะครับก็ ไม่ได้ลื่นมือมากเท่าไหร่เนื่องจากเขาด้ามจับเนี่ยเขาเซาะร่องมาให้อย่างนี้นะครับเขาเจาะร่อง ทำให้มันก็ค่อนข้างจะยึดเกาะกับมือดีนะครับแล้วก็โดยการออกแบบดีไซน์ ตัวด้ามที่เป็นในลักษณะอย่างนี้นะครับทำให้ เวลาเราใช้งานเนี่ยโอกาสที่มันจะหลุดจากมือก็น้อยลงไปด้วยนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับระบบล็อกที่เป็น frame lock เนี่ย เห็นไหมฮะเป็น frame ทั้งดุ้นเลยฮะเข้าไปขัดใบมีด ทำให้แข็งแรงค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เวลาใช้งานจริงๆอีกมือเราก็จะไปกำบีบตรงนี้อีกนะครับ นี่ ทำไมโอกาสที่มันจะหลุดออกมาเนี่ยน้อยนะครับน้อย แต่ข้อเสียของมันเลยคือมันแข็งนะครับ ปกติ ไอตัว 6K ที่ผมมี นะครับนี่จะเห็นได้ว่า หนากว่านะครับ subframe เนี่ยหนากว่าเลยแต่ มันไม่ได้แข็ง เห็นไหมมันไม่ได้แข็งเท่าไอตัวนี้ ไอตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งเลยนะฮะ เนี่ยค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับ เห็นไหม เจ็บนิ้วเลยนะครับเวลาปลดล็อกเนี่ยก็ เรียกได้ว่าเป็นมีดที่ไม่เหมาะกับเอามาเปิดปิดเล่นแน่นอนครับเพราะว่า มันแข็งนะครับระบบล็อกมันเนี่ย นี่เปิดปิดค่อนข้างยากนะครับแต่อันนี้เปิดปิดง่ายนะครับเป็น frame lock ก็จริงเหมือนกันก็จริงแล้วก็หนากว่าด้วยนะครับแต่ว่า เขาออกแบบมาได้ ดีนะครับทำให้มันไม่ได้แข็งมากตอนปลดล็อกเนาะ เนี่ยปลดล็อกง่ายนะ เนี่ย แข็งกว่า 6K นะครับ นี่คือข้อพิจารณาข้อเดียวนะครับก็คือระบบล็อกของมันนี่แหละคือมันแข็ง นะครับมันแข็ง ยิ่งถ้าคนถนัดซ้ายเนี่ย มีดพวก frame lock แบบนี้อาจจะไม่เหมาะกับคนถนัดซ้ายนะครับเนื่องจากมัน ก็จะปลดล็อก ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับ เนี่ย จะเหมาะกับคนถนัดขวามากกว่านะครับ เห็นไหม นี่ นะครับ คนถนัดซ้ายก็เปิดได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนปิดอาจจะต้องปิด2มือ นะครับอาจจะปลดล็อกอย่างนี้แล้วก็พับเก็บ2มืออย่างนี้นะครับเพื่อความปลอดภัย โอเคนะครับประมาณนี้นะครับกับ CRKT M16 นะครับรุ่น 03 SS นะครับก็เป็นมีดที่น่าใช้งานดีนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยมีตัวรุ่น 01 KS ที่เป็นด้ามโลหะนะครับแต่จริงๆชอบนะแต่ว่าที่ขายไปเพราะว่า มันคลิปเหน็บมันอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับมันไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับจะสังเกตว่ามีดของตระกูล M16 เนี่ยถ้าเป็น ใบมีด3นิ้วลงไป จะไม่สามารถย้ายคลิปเหน็บมาด้านล่างได้นะครับเต็มที่ก็ย้ายได้แค่ซ้ายขวาด้านบน นะครับแต่ถ้าเป็น 3.5 นิ้วแบบตัวนี้ขึ้นไปนะครับถึงพวก4นิ้วนะครับตัวใหญ่ของเขาเลยนะ จะสามารถย้ายได้ถึง4ตำแหน่งนะครับ จุดข้อสังเกตนะครับแล้วก็ อีก จุดข้อสังเกตหนึ่งคือ รุ่นไหนที่ด้ามจับเป็นโลหะนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้หรือรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมีจะไม่มีระบบล็อก2ชั้น นะที่มันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆสตัด สีแดงๆตรงนี้นะครับที่มันเวลาเราเปิดใบมีดเนี่ย เวลาเราเปิดใบมีดเนาะฟึบ แล้วมันจะล็อกเองมันอีกชั้นหนึ่งนะครับเวลาจะปลดล็อกเนี่ยก็ต้อง กด liner lock แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะครับถึงจะปลดล็อกได้นะครับคือเป็นระบบล็อก2ชั้นนั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวนั้นมันจะไปอยู่กับมีดที่ด้ามจับเป็น GFN หรือว่าเป็น G10 นั่นเองนะครับ มันจะถึงจะมีระบบล็อก2ชั้นนะส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเป็น frame lock แบบนี้นะครับจะมีระบบล็อกแค่ชั้นเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ ระบบล็อกที่เป็น2ชั้นแบบนั้นนะครับมันดูยุ่งยากเวลาจะพับเก็บนะครับมันต้อง ถ้าใช้มือเดียวก็ต้องกดตรงนี้แล้วก็ดันตรงนี้อีกนะครับอย่างเงี้ยมันดู ทุลักทุเลเกินไปนะครับในการใช้มือเดียวนะแต่ถ้าใช้2มือก็สบายนะครับ กดอย่างนี้แล้วก็กดอย่างนี้ นะครับโอเคนะครับประมาณนี้นะครับกับ CRKT M16 03 SS ท่านใดที่ชอบก็ลองไปถาม ร้านพิกิจกันดูนะครับหรือว่าลองโพสต์หามือสองกันได้นะครับเห็น มีขายกันอยู่นะครับ มีขายกันอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก ติดตามครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ กับ อุปกรณ์ EDC ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดไฟฉายหรือว่าคีม หรือแม้แต่กระเป๋านะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรจริงๆเอามารีวิวให้ชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม สวยงามนะครับ คล้ายๆกับกริชเลยนะครับ